สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ พบกับผมนะครับพีซิปซิปแล้วก็
แชร์จิ๊บจิ๊บค่ะ
โอ้ยเปลี่ยนนามสกุลแล้วเราสองคนมาอย่างนี้เมื่อไหร่ฮะแสดงว่าเราจะมาพร้อมกับความสนุกสนานมากมาย
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะแพรกับพี่พีค่ะพาเพื่อนๆนะคะมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ครับผม
พี่พีค่ะ
ครับผม
จังหวัดราชบุรีเนี่ย
อ๋อ
นึกถึงอะไรค่ะ
มาจังหวัดราชบุรีผมคิดถึงอย่างแรกเลยคือโอ่
นึกถึงตัว
งราชบุรีโอ่งใหญ่ๆเลย
เนี่ย หยุดนึกถึงตัวเองก็ได้โอ้
ขอบคุณมากครับรูปร่างคล้ายๆกันจะบ้าหรือไงคิดถึงโอ่งฮะ
ไม่ วันนี้สนุกกว่านั้นค่ะเพราะว่าแพรพาพี่พีแล้วก็เพื่อนๆนะคะมาตะลุยเทศกาลศิลปะบนถนนหรือ
ทำไมครับ
Street Art
โอ้โหอีกที
Street Art
โอเคครับผมว่าเราพร้อมเราไปบนถนน
Street Art
โอเคอีกทีครับ
ไม่พูดแล้วค่ะไปเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับไป
Teen Style.
รูปแบบการนำเสนอนะคะแบ่งออกเป็น7โซน7ความฝันจากฐานสู่ชุมชนค่ะโดยจะบอกเล่าเรื่องราวนะคะของจังหวัดราชบุรีในรูปแบบที่เรียบง่ายแต่ว่าเข้าถึงง่ายด้วยนะ
อย่างโซนนี้ที่เรากำลังอยู่นะฮะคือโซนบ้านของความคิดครับซึ่งในโซนนี้จะเป็นการรวบรวมผลงานทั้งหมดนะครับของงานติดศิลป์บนราชบุรีไว้ที่โซนนี้เลยว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพพาโนรามานะครับการเพ้นเสื้อนะฮะทำ
ค่ะ
DIY หรือว่าเป็นเรื่องของแฟชั่นได้รวบรวมไว้ที่โซนนี้นะครับกับโซนบ้านของความคิด
นี่ค่ะพี่พี
นี่ อันนี้เป็นเครื่องเคลือบดินเผาหรือเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เรามาเคลือบแล้วนะฮะความรู้มีเพราะเคยทำมาแล้วกับ
อ๋อ
TK นี่เองนะฮะซึ่งน้องๆเขาก็สามารถทำได้แล้วก็ออกมาสวยงามจริงนะ
ค่ะ โอ้จริงๆสวยงามมากเลยนะคะมันมีรูปแบบหลากหลาย
ว่าแล้วก็จิกกลับบ้านสักอันสองอันคงไม่รู้หรอกมั้ง
ย่าอุ้ยป้า
อันนี้นี่ไม่ใช่เสื้อธรรมดานะ
ทำไมคะ
เป็นเสื้อที่มีตัวเดียวในโลกด้วย
โอ้โหงั้นจองเลยตัวนี้
แหม นั่งกันก่อนมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญ
ค่ะ
เดี๋ยวเธอนี่รู้ว่าเขาเป็นใคร
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวให้แนะนำ
เฮ้
ค่ะ
ตัวค่ะ
ภคณิกายนวงศ์ค่ะนีค่ะ เป็นคนจัดบ้านของความคิด บ้านของความคิดนะคะ คือโซนที่รวบรวมผลงานศิลปะทุกชิ้นนะคะ ของเยาวชนที่ร่วมกันแสดงในงานติดศิลป์บนราชบุรีครั้งนี้ค่ะ
แล้วรูปแบบงานเนี่ยหรือว่ากระบวนการทำงานเนี่ยเราทำกันแบบเยอะแยะมากมายกันไปหมดเลยกระบวนการการทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็เหนื่อยกันเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เคยทำงานแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนกับว่าเราเพิ่งจบมัธยมกันมานะคะกำลังจะเข้าปีหนึ่งนะคะ แต่ว่าพอดีว่ามาชมแกลเลอรี่ที่นี่นะคะ แล้วก็ได้มาเจอพี่เขาก็ถามว่าอยากสนใจไหมอยากจะทำให้ราชบุรีเนี่ยเป็นเมืองศิลปะร่วมสมัย
ค่ะ
โอ้โ
ค่ะ
เนี่ยไอเดียมันเจิดเลยทีนี้
ห น้องนินสนใจเลยนะฮะน้องนินครับฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะครับกับเทศกาล
ค่ะ
Street Art นะฮะติดศิลป์บนราชบุรีในครั้งนี้ฮะ
อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะคะ มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ 10 เยาวชนเลือดใหม่ของราชบุรีนะคะ ที่ร่วมกันบอกรักราชบุรีผ่านผลงานศิลปะค่ะ มากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณวสินบุรีครับสุดพานิชวรภาสครับ หรือว่าเรียกว่าพี่ติ้วขออนุญาตเรียกพี่ติ้วแล้วกันนะครับ
พี่ติ้ว
ครับผมครับผม
ค่ะพี่ติ้วค่ะก่อนอื่นเลยค่ะอยากทราบว่างานนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
คือจริงๆเป็นความตั้งใจเล็กๆของคนในชุมชนและก็เยาวชนนะที่อยากให้ราชบุรีมีศิลปะเข้ามาอยู่ร่วมกับเรานะครับเพราะจริงๆศิลปะที่จริงเราก็ทราบกันว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอาจจะถูกละเลยอาจจะถูกมองข้ามไปบ้างแล้วมันอาจจะหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งไม่จำเป็นแต่พี่เชื่อว่าสังคมใดสังคมหนึ่งเนี่ยมันเหมือนภาพภาพหนึ่งเพราะจริงๆเนี่ยภาพเนี่ยศิลปะอาจจะอยู่มุมซ้ายสุดของภาพที่ไม่สำคัญแต่ว่าถ้าเราขาดมุมนี้ไปหรือสิ่งนี้ไปเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้ภาพเป็นภาพสมบูรณ์ขึ้นมาได้ครับผม
ครับ อือฮึ สมบูรณ์ อื
ก็เป็นความพยายามของพวกเรานะเยาวชนแล้วก็ชาวบ้านหรือก็ชุมชนต่างๆเนี่ยที่อยากจะให้ราชบุรีเนี่ยมีใกล้ชิดอยู่กับศิลปะมากขึ้นครับ
ม แล้วจุดเด่นนะครับของงานในครั้งนี้คืออะไรครับพี่ติ้วครับ
ถ้าเทียบกับ street art อื่นเนี่ยเราอาจจะเป็น street art เล็กๆแต่เราเรียกว่าเป็นจุดเริ่มที่เรามีความตั้งใจสูงคือน้องๆทุกคนเนี่ยก็ไม่ใช่ศิลปินมืออาชีพแต่เป็นที่เพิ่งจบม.6
อืม
แล้วเพิ่งเอ็นทรานซ์ติดตามมหาลัยต่างๆแต่ทุกคนเนี่ยใช้คำว่าศิลปะเนี่ยเป็นตัวเชื่อมแล้วทุกคนเห็นว่ามันไม่จำเป็นว่าจบศิลปะเอ็นติดศิลปากรแล้วถึงต้องทำศิลปะได้แต่บางคนที่ติดหมอติดสัตวแพทย์หรือติดแพทย์
อืม อืม
ศิริราชเนี่ยทุกคนก็สามารถศิลปะมาสู่หนึ่งในชีวิตประจำวันได้เพราะนั้นเป็นจุดเริ่มที่เราต้องการให้เห็นว่าทุกครั้งเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถอยู่กับศิลปะได้เอาศิลปะมาใช้งานได้แล้วเอาศิลปะเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้ครับผม
แต่ต้องขออนุญาตพี่ติวนะในการที่เรียกว่าไปเดินชมงานครั้งนี้ก่อนว่าศิลปะของน้องๆที่เรียกว่าเจ๋งๆเป็นยังไง
ไปเดินชม ใช่
เชิญครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ติ้วมากๆเลยนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณค
ครับ
ะ
รับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ฮะได้ไปเดินนิทรรศการศิลปะดีๆแบบนี้นะครับเห็นความสามารถและความตั้งใจของเยาวชนที่ต้องการจะทำให้บ้านเกิดอย่างราชบุรีครับพัฒนาเป็นเมืองศิลปะร่วมสมัยในอนาคต
ใช่แล้วค่ะถึงแม้นิทรรศการนี้นะคะจะเป็นนิทรรศการเล็กๆค่ะแต่ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะใครที่สนใจนะคะมาชมนิทรรศการดีๆแบบนี้นะคะก็มาได้ค่ะที่งานติดศิลป์บนราชบุรีนะคะเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์มีเสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์หน้าเท่านั้นนะคะพี่พีใครที่สนใจนะคะมาได้ค่ะตั้งแต่เวลาบ่าย
ถั่วต้มถูกต้อง
3 โมงจนถึง 3 ทุ่มเลยนะคะ
ครับผมตอนนี้เราสองคนนะฮะต้องขออนุญาตไปเดินงานนี้ก่อนแต่ว่าก่อนจะไปฮะคุณผู้ชมช่วงหน้ายังมีหนังสือดีๆรออยู่พร้อมกับคุณหมอสิเฟื่องในช่วง
Book Therapy สวัสดีค่ะ
Book Therapy สวัสดีครับ
คุณคนไข้ครับ คุณคนไข้ คุณคนไข้เป็นอะไรครับเนี่ยคุณคนไข้ร้องไห้ทำไมครับ
คือว่าไม่ได้เป็นไรหรอกค่ะ แต่ว่าหนูว่าสงสารนะคะ สงสาร
สงสาร
ใช่ค่ะ สงสารโลกใบนี้ค่ะ โลกใบนี้เกิดภัยพิบัติมากมาย หนูว่าสงสารมากๆเลย อยากจะบริจาคเงิน แต่หนูว่าไม่มีเงินเลยสักบาทนึงอะ
แล้วคุณคนไข้ไปทำอะไรมาถึงไม่มีเงินล่ะครับ
พูดแล้วก็อายอะค่ะคือว่าเป็นหมอหนังสือการ์ตูน
ครับ
นิยาย คอนเสิร์ต ซีดี อุ้ยเพียบเลยค่ะ
เยอะแยะเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะมาขอยืมหมอด้วยอะค่ะ
คุณหมอยังไม่มีเงินกินข้าวเลยครับ
เออ อ๋อเหรอคะ
แต่ปัญหานี้เนี่ยคุณหมอมีทางแก้ครับคุณคนไข้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินสักกระแดงเดียวเลยเดี๋ยวคุณหมอบอกครับ หนังสือเล่มนี้เลยครับต้นไม้ใต้ดวงอาทิตย์ของคุณทรงกรดบางยี่ขัน
อืม
เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะเขาจะบอกถึง50 วิธีในการดูแลรักษาโลกใบนี้ถ่ายทอดผ่านเรื่องราวความคิดสร้างสรรค์ของคนญี่ปุ่นเขาแล้วก็ ถ่ายทอดผ่านตัวหนังสือที่มีความห่วงใยต่อโลกใบนี้
อ๋อว่าแต่มันเกี่ยวอะไรกับการบริจาคเงินนะคะ คือไม่เข้าใจอะค่ะ
โอ้ยคุณคนไข้ครับคุณหมอจะบอกอะไรให้นะครับผมเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะโลกเราที่เกิดภาวะวิกฤตต่างๆมากมายเนี่ยมันเกิดจากน้ำมือมนุษย์อย่างเรา และคุณคนไข้เนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปบริจาคเงินนับร้อยนับพันล้านเพียงแค่คุณคนไข้นะครับผมลงมือช่วยโลกของเราโลกใบนี้ให้สวยงามเท่านั้นก็พอแล้วครับคุณคนไข้
ถ้างั้นหนูขอยืมหนังสือเล่มนี้เลยก็แล้วกันนะคะ
ยืมหนังสือใช่ไหมครับไม่ได้ยืมเงินคุณหมอได้เลยครับได้เลย
โอ้ เก่าจะยืมนิดนึงอะค่ะ
อุ้ยคุณหมอก็ไม่มีเงินกินข้าวเหมือนกันครับคุณคนไข้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับหนังสืออย่างเดียวพอนะครับโอเค
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
50 วิธีดูแลโลกจากประเทศที่ใกล้ชิดธรรมชาติต้นไม้ใต้ดวงอาทิตย์อีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำนะครับ